ไอเดียสร้างอาชีพ
Mais le faire comme ça là, d'accord?
ไอเดียสร้างอาชีพ วันนี้ค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้มาบอกไอเดียหลายหลายวันแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็เอาอาชีพหนึ่ง อาชีพนี้ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เพาะเห็ดค่ะ เพาะเห็ด เห็ดมีเยอะแยะเลยค่ะ มีหลายชนิด คุณก็เลือกเอา คุณจะเพาะหลายเห็ดหรือว่าเพาะเห็ดอย่างเดียวก็ได้ เทสซี่จะพาไปชมฟาร์มเห็ดนางฟ้าที่จังหวัดสระบุรีค่ะ แล้วก็คุณก็จะได้ไอเดียคือ
ก็เราจะไปที่แชมปี้เห็ดไปโรงเห็ด โรงเห็ดใช่แชมพู
อ่า มืดมากเลย มา
เอา
ออกหรือยัง ออกหรือยัง เห็ดออกหรือยัง
นี่นี่นี่
อ๋อ ออกแล้วออกแล้ว
นี่
ออกแล้ว ออกแล้ว
นี่ ไอ้หลังพี่อะหลังพี่
โอ้ ออกแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีเฮ้ยตรงนี้เยอะกว่า
นี่ดูฟาร์มเห็ด อ่าฮะ
เหรอ
กำลังออก กำลังออกนะคะ
โอ้โห โอ้โหทางนี้เยอะกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ นี่นี่ นะคะ ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ด
ที่นี่
แนบสนิทที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ออร์แกนิก ออร์แกนิกค่ะ อันนี้ดอกใหญ่ๆ กำลังออก กำลังออก
นี่
นะคะ
เดี๋ยวขอไปนั่งก่อนนะ
เห็ดเขาหวาน เห็ดเขาอร่อยอะ เห็ดเขากินสดๆหวาน มันรู้สึกมันรสชาติมันอร่อยอะค่ะ กินสดๆนะคะ
เป็นที่
ใครสนใจก็
นักน้อยน่ารักเห็ดอันนี้น่ารักอะ
ติดต่อ ได้ ไหนดูสิคะ ไหน
นี่
เห็ดน้อยๆ โอเค
โอ้เจอ
เนาะ ทำได้นะคะ ที่นี่มีหัวเชื้อขายด้วยนะคะ เอาไป
เอาเป็นอะไร
ตั้งไว้ที่บ้านได้เลย
อี นี่
อยากจะไม่ต้องทำใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าต้องการคำปรึกษา
ด้านหลัง นี่ต้นนี้
ก็ติดต่อมาได้
เฮ้ยอันนี้ใหญ่อ่ะ
อยู่สระบุรี
นี่
ขายหัวเชื้อเห็ดด้วย แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการ
นี่ โอ้ย
ทำเห็ดนะคะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เอาไปตั้งแล้วก็เอาไปคลุมไว้ก็ได้ ไม่ต้องทำโรงเรือนแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค
แค่หนึ่งมือเนี่ย
นะคะ นี่เขาทำเป็นโรงเรือน
ไปแล้ว ต้องใช้สองมือไปได้ยังไง
โอเค
นี่สองเห็ดเนี่ย
เด็กๆ <laughs> เห็ดออก เห็ดเขาหวานอร่อยอ่ะอร่อยกินแล้วอร่อยไหม อร่อยกินเห็ดสดๆแล้วเป็นปลอดสารพิษออร์แกนิก
ไม่อยากจะกิน
<laughs> ไม่อยากจะกินก็มันยังไม่ได้ทำ cooking ยังไม่ได้ทำอะไรสดๆเลย มันก็จะออกนะคะเนี่ย ก็จะออกอยู่ได้เป็นหลายเดือนเลย ซื้อหัวเชื้อเห็ดไปแล้วเราก็เก็บเห็ดกินในบ้านของเราทุกวันทุกวันแบบนี้นะคะ นี่ก็จะพาไป อันนี้ก็จะเอาไปปลูกที่ชลบุรีเหมือนกันกะว่าจะเอาหัวเชื้อไปนะคะ ฉันก็จะเอาลองไป เอาไว้ในห้องน้ำก่อนที่เห็ดน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ นะคะ ใครสนใจอยากจะทำฟาร์มเห็ดก็มาปรึกษา อาจารย์ได้นะคะ อาจารย์จิรพันธ์นะคะกับ อาจารย์เติมศักดิ์นะคะวิธี ทำโรงเรือนเห็ดยังไงปลูกยังไงนะคะ เอาหัวเชื้อไปลองปลูกก่อนก็ได้นะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคนขอให้เราเริ่มต้นที่จะทำอะไรทานกันเองเป็นสะอาดเป็นผักออร์แกนิกนะคะ เป็นออร์แกนิกบ๊ายบายเพื่อนๆนะเป็นออร์แกนิกนะคะแล้วก็จะดีต่อสุขภาพของเราเอง อ่ะ ผักมีประโยชน์นะคะเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใหญ่โต ฉันก็จะเอาไปไว้ในห้องน้ำสักเล็กน้อยโอ้อันนี้ใหญ่มากเลย อ๋ออันเนี้ย เอาไปไว้ในห้องน้ำก่อนนะคะเพราะว่าด้านนอกเนี่ยมันจะ มีฝุ่นมีอะไร ก็ไว้ด้านนอกแล้วเอาผ้าคลุมอะไรก็ได้อันนี้เขาก็ทำเป็นโรงเรือนแล้วก็
อันนี้มันแตกเหรอ
มีผ้าคลุมสีดำไว้ อ่ะบายบายเพื่อนๆเริ่มต้นกันนะคะแล้วเรามาดูกันว่าเห็ดดิฉันจะเป็นยังไง
เจสซี่ก็เห็นหลายๆคนไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนนะคะ อย่างน้อง แพรรี่พายเขาก็เหมือนตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เอาผ้าคลุมเอาอะไร แล้วเขาก็เพาะเห็ดหลายเห็ดมากเลยน้องเขาก็กินเห็ดแบบหลายชนิดเลยอ่ะ แบบน่ากินน่ากิน เราก็เริ่มต้นด้วยง่ายๆก่อนค่ะ แต่เห็ดนางฟ้าทำโรงเห็ดโรงอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะต้องศึกษาหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าเทสซี่ชอบเห็ดฟางนะอ๋อเห็ดฟางอร่อย แล้วก็ ตอนเด็กๆจำได้แม่เคยเอาฟางมาก่อแบบเป็นกอง แถวยาวๆแล้วก็ เพาะเห็ดฟางมันก็ขึ้นแล้วมันก็เก็บเก็บเก็บกินจนจำภาพได้แต่ว่า ไม่ค่อยชัดเจนแต่รู้ว่าแม่เพาะเห็ดฟางแล้วก็เก็บมากินเก็บมาขาย เทสซี่ว่าเห็ดฟางก็น่าจะง่ายกว่านะคะทุกคน แล้วแม่เนี่ยแม่เทสซี่ขายพริกแกงที่ตลาดนะอ๋อ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยเขาเพาะเห็ดฟางขายนั่งข้างๆกัน เขาก็เอาเห็ดมาขายทุกวันเลย อ๋อแม่เทสซี่ก็ไปขายพริกแกงเกือบทุกวันเหมือนกัน ก็ขายได้นะคุณ ยังเป็นอะไรที่ขายได้อยู่ แล้วก็ มันแบบมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย แล้วผู้คนก็ กินมันอ่ะอ๋อคุณจะเอาอะไรอ่ะ เห็ดอะไร เลือกเอาเลยค่ะ ตามใจคุณ ก็เริ่มแรกก็คุณลอง ทดลองปลูกกินเองก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องคิดจะมีรายได้อะไร เสร็จแล้วเนี่ย คุณค่อยขยับขยายเอา
หัวเชื้อที่เทสซี่เอามาจากฟาร์มแนบสนิทนะคะ ก็เอามาเนี่ยค่ะทำเป็นคอนโดเห็ดนะคะ ด้านล่างก็เป็นทราย แล้วก็ทำให้มันเย็นๆไว้ มันก็เอาจุกออกนะคะ หัวเชื้อเขาดีๆเนี่ยเริ่มออกแล้วค่ะ มานิดๆแล้วก็แย่งกันออกมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม เล็กๆๆๆๆเนี่ย โอ้โห แบบ แล้วก็แบบออกมาแต่ละทีนะ แบบแน่นเป็นจุกเลยอ่ะ โอ้ใหญ่ด้วย ถ้ามันไม่แน่นจะใหญ่กว่านี้นะเนี่ย
เทสซี่ก็ขอให้คุณ ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเพาะเห็ดกินเห็ด ออร์แกนิก เห็ดธรรมชาติ มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าทุกคน และ มีรายได้ เข้ามาทุกๆวัน จากเห็ดค่ะ